สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับลีโออาทิตย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัดม่วน Lifestyle วันเสาร์ที่ 9 กันยายน พศ 2566 เห็นภาพนี้แล้วแม่ๆใจฟูขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อวานรายการไม่หมดหนี้แม่ๆพอได้หายคิดถึงนะคะ ลูกชายมาท้ายรายการ ลีโอติดภารกิจเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด มาให้แม่ๆได้หายคิดถึง น่ารักมากมาย รอติดตามชมรายการไม่หมดหนี้วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายด้วย มาดูกันต่อเลยค่ะ มาดูอัปเดตโพสต์ของลูกชายกันบ้าง ลูกชายถามว่าแม่ๆมีเสื้อยืดกับพัดน้องลีโอกันแล้วหรือยัง เมื่อวานลูกชายก็ได้อัปเดตโพสต์ว่าไหนใครสั่งแล้วบ้าง โชว์หน่อยจ้า แม่ๆยังไม่มีสั่งที่เพจได้เลยจ้า แม่ๆมีเสื้อยืดกับพัดน้องลีโอกันหรือยังเอ่ย น่ารักขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะ ซื้อไว้ใส่ไปเชียร์น้องกัน แม่ๆสามารถสั่งซื้อได้ที่สตูดิโอช็อป workpoint นะคะ แม่ๆเข้าไปเลือกมันจะมีทั้งหมด 6 ไซส์นะคะ มีไซส์ S M L XL 2XL แล้วก็ 3XL เลยค่ะ ราคาแล้วแต่ไซส์ เมื่อกี้แอดเข้าไปดู แม่ๆต้องเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งได้เลย ก็ไม่แพงนะคะ มีสีดำสีเดียวค่ะ เสื้อสวยพัดก็น่ารักดี อุดหนุนกันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อนนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจไม่หมดหนี้น้องลีโอไม่หมดหนี้ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจน้องนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ